เอกสารของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ สามารถที่จะเอามา integrate รวมกับ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้มีเล่มไหนบ้างนะครับนะเป็นคำถามที่มาจากหลาย ๆ ลูกค้านะครับ ทั้งลูกค้าที่มีระบบอยู่แล้วนะครับ และลูกค้าที่กำลังจะเริ่มทำระบบ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับนะซึ่งในตัวของบริษัทเองนะครับ ก็จะมีระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับนะเอกสารที่สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับนะตามตามประสบการณ์ของอาจารย์แล้วกันนะครับนะบางเล่มก็ควรจะแยกนะครับ บางเล่มก็รวมได้นะ เล่มที่สามารถรวมได้ครับ เล่มที่หนึ่งการควบคุมเอกสารนะครับ Document Control ข้อที่ แปดจุดสาม นะครับ เล่มที่สองการควบคุมบันทึกนะครับ Record Control ข้อที่ แปดจุดสี่ นะครับ เล่มที่สามการปรับปรุงนะครับ ข้อที่ แปดจุดหก เล่มที่สี่ การดำเนินการแก้ไขคานะครับ ข้อที่ แปดจุดเจ็ด เล่มที่ห้าการตรวจติดตามภายในนะ Internal Audit นะครับ ข้อที่ แปดจุดแปด นะครับ เล่มที่หก การทบทวนการบริหารนะครับ Management Review ข้อที่ แปดจุดเก้า นะครับ เล่มที่เจ็ด Personnel นะครับ ข้อที่ หกจุดสอง นะครับ เล่มที่แปด Purchasing นะครับ ข้อที่ หกจุดหก นะครับนะนี่คือ แปด เล่มนะฮะที่คุณสามารถเอามา merge รวมกันได้นะครับ หนึ่ง การควบคุมบันทึก สอง การควบคุมเอกสาร สาม การปรับปรุง สี่ การแก้ไข ห้า การ audit ภายใน หก การทบทวนการบริหาร เจ็ด Personnel แล้วก็ แปด นะครับ Purchasing แต่การรวมนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอาของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อกำหนดเพิ่มเติมของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องไประบุชี้บ่งให้ชัดเจนนะครับว่านะครับข้อกำหนดที่มันเพิ่มเติมที่มันแตกต่างกับ เก้าพันหนึ่ง นะฮะที่เราจะใช้เฉพาะของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า มันคือเรื่องอะไรนะคุณก็ไปนะระบุไว้ใน procedure แล้วก็อาจจะวงเล็บไว้ว่า for หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะต้องให้พนักงานนะครับทราบเกี่ยวกับข้อกำหนดที่มันมีความแตกต่างด้วยนะครับนะนะครับหลายๆข้อที่มีความแตกต่างครับ อย่างเช่นในเรื่องของการทบทวนการบริหารหัวข้อก็จะมีความแตกต่างกันหลายๆข้อนะครับกระบวนการตรวจติดตามภายในนะครับ วิธีการตรวจก็แตกต่างกันนะฮะการควบคุมเอกสารก็จะมีบางข้อที่มีความแตกต่าง จัดซื้อก็มีนิดหน่อยนะครับ personnel ด้วยนะครับ ก็ต้องระบุความแตกต่างและพนักงานต้องทราบด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งครับถามมาเยอะมากว่า ควรจะรวมไหมเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสครับ อาจารย์แนะนำว่าให้แยกดีกว่าครับ เพราะหัวข้อประเมินมันมีความแตกต่างกันคนละอย่างเลยนะครับ แยกดีกว่าครับ